โอเค student โปรลืมสอนเรื่องการจะเปลี่ยนพวกกราฟแท่งตรงแท่งเทียนนะ เรื่องใช้เช่นแนวโน้มไอการเปิดการใช้ indicator ว่าใช้ตรงไหนคลิปนี้แหละโปรทำแก้ให้นะ เป็น EP 0 นิดนะ โอเคเอาโอเคไปแลกัน โอเค goodbye student ไปแลเลย ไปไป
That's my best friend.
โอเค ทุกคนก็จะเห็นว่าในโปรแกรมของเราเริ่มต้นมามันเป็นกราฟเส้นใช่ไหม student ทุกคนก็จะเห็นว่าที่เห็นกันมาส่วนมากเขาจะตัวแท่งเทียนกัน และของตัวเองนี่มีแต่กราฟเส้น แล้วจะทำเป็นแท่งเทียนตรงไหนนั่นก็คือมาตรงนี้เลยซ้ายล่างเลยเครื่องมือข้างซ้ายล่างนี่เลือกประเภทกราฟ ถ้าเรากดไปปุ๊บนี่เราก็จะมีประเภทกราฟให้เรา ก็จะมีทั้งกราฟเส้นแท่งเทียนกราฟแท่งแต่ส่วนมากนี่เขาเทรดกันนี่แท่งเทียนเราก็กดไปที่แท่งเทียนเลยกดไปที่แท่งเทียนเราสามารถเลือกสีเลือกรูปทรงมันได้นะโอเค ต่อไปอันนี้เป็นเส้นประตรงนี้เนาะให้ติ๊กใครอยากไม่อยากเอาไว้ก็แล้วแต่คนอยากเอาไว้ก็เอาไว้นะและทีนี้พอเราเลือกเป็นกราฟแท่งเทียนเสร็จแล้วใช่ไหมเมื่อเราเลือกกราฟเป็นแท่งเทียนตอนแรกปุ๊บเขาจะให้แท่ง5วิมาก็คือตรงนี้นี่เปลี่ยน time frame 5วิคืออะไรก็เมื่อแท่งเทียน1แท่งเนี่ยจะมีอายุเกิดคือมา5วิพอหมด5วินาทีปุ๊บก็จะเกิดแท่งใหม่เนี่ยให้เราสังเกตว่าดูนาฬิกาตรงนี้นี่ เดี๋ยวพอถึง 55 เนี่ยแท่งใหม่ก็จะออกมาแล้วนี่แท่งใหม่มาแล้วให้ดูที่จุดสีเขียวนี้ไว้เนี่ยเห็นไหมพอหมดเป็น 50 ปุ๊บแท่งใหม่มาแล้วก็คือทุกๆ 5 วินาทีเนี่ยก็จะเกิดแท่งเทียนขึ้นมาแต่ที่คนนิยมเทรดกันที่สุดเลยคือแท่ง 1 นาทีให้เราติ๊กมาที่ตรงนี้ที่เลือกเวลานี่ ให้เลือกเวลาตรงนี้จาก10 วิ 15 วิก็ได้แต่ที่นิยมที่สุดเลยเนี่ยคือ 1 นาทีกดตรงนี้ปุ้งเดี๋ยวกราฟมันก็จะกลายเป็นแท่งเทียน 1 นาทีและนี่เราก็จะได้กราฟแท่งเทียน 1 นาทีมาแล้วนะ student โอเคอันนี้แหละก็คือกราฟแท่งเทียน 1 นาทีแต่เราก็สามารถเลือกไปได้ถึงแท่งละ 1 เดือนก็ได้นี่แท่ง 1 เดือนนี่ก็คือ 1 เดือนนะแท่งเนี้ยของเดือนกุมภาทั้งเดือนเลยนี่แท่งเขียวๆเนี่ยของเดือนกุมภาทั้งเดือนเนอะโอเคประมาณนี้ก็คือตัวแท่งเทียนนั่นเองว่าเราจะเลือก time frame ยังไงต่อไปมาดูเครื่องไม้เครื่องมือที่เราสามารถที่ว่าจะใช้ได้ในโปรแกรม IQ Option กันให้เรามาตรงนี้เครื่องมือกราฟิกอันแรกเลยคือเส้นแนวโน้มอันนี้ก็เส้นแนวโน้มเหมือนกัน2อันแต่อันนี้คือเป็นเส้นที่แบบเราลากไปได้ฟลูดแบบนี้ลากขึ้นลากลงลากเฉียงอะไรได้เพเราเลือกตีแนวโน้มอะไรแบบนี้เราก็จะเอากราฟตรงนี้มาเป็นตีแนวโน้มอ้าวเนี่ยเป็นเทรนขึ้นโอเคเห็นไหมตีข้างบนนี่ป้าบอ้าวเป็นเทรนลงแบบนี้นี่คือเส้นแนวโน้มอีกอันนึงก็เป็นเส้นแนวโน้มแต่อันนี้เราไม่ต้องลากเรากดเสร็จปุ๊บใช่ไหมนี่มันยิงปุ้งขึ้นไปเลยปุ้งให้เราเลยเราก็เอาไปชิดตรงเนี้ยจากท้ายตรงนี้มาหัวตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นเส้นแนวโน้มอีกอันหนึ่งที่เราไม่ต้องไปคอยลากหัวท้ายเรากดปุ๊บมันลากให้เลยนะอันนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันต่อมาคือเส้นแนวนอนเส้นแนวนอนก็คือเส้นเนี่ยแนวรับแนวต้านที่เราใช้กันนี่ นี่โอเคไหมเราสามารถเลือกสีได้นี่อยากเป็นสีแดงสีเขียวนี่สีเขียวก็ทำได้หรือว่าบางคนขี้เกียจมาเรื่องนี้ก็กดไปที่เส้นปุ๊บเรากดคัดลอกได้นี่ คัดลอกเท่าไหร่ก็ได้นี่แยกเงาพันล่าง เห็นไหมสามารถปรับขนาดได้ด้วยนี่ชอบใหญ่ๆเส้นใหญ่ๆเห็นไหมเราก็คัดลอกโอ้แยกเงาพันล่างแยกเงาพันล่างงั้นแบบนี้ได้ถ้าจะไม่เอาก็ลบออกนะหรือว่าจะไม่เอาทั้งเพจเนี่ยก็ลบตรงนี้ได้ลบตรงนี้ได้ปุ้มหายหมดเลยเกลี้ยงเลยทีนี้เกลี้ยงเจ็ดๆอันนี้เส้นแนวตั้งนะเส้นแนวตั้งเส้นแนวตั้งนี่ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกนะเส้นแนวตั้งเนี่ยโปรไม่เคยใช้เลยอันนี้นะต่อมาก็คือฟีโบนัชชีก็คือเส้นฟีโบนั่นเองฟีโบนัชชีเนาะรายละเอียดไม่ขอลงลึกนะก็เป็นเส้นฟีโบลากเส้นฟีโบได้นะจ๊ะโอเคนี่ก็คือเครื่องมือการใช้ตีแนวตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่เองต่อมา indicator อันล่างสุดนี้ indicator ก็มีหลายแบบให้เราเลือกเลยพวกโมเมนตัมนี่มีตะหมดอะสตง Sto นี่แนวโน้มนี่ RSI BB อะไรอยู่ในนี้หมดเลยเส้น SMA ก็อยู่ตรงนี้เส้นค่าเฉลี่ยพวก โอ้หลายอย่าง Stochastic MA SMA อะไรแบบนี้มี mesh chart อยู่ในนี้นะมีแม่แบบด้วยอันนี้ให้เราสามารถทำได้ inkjet สูงต่ำตรงนี้จะปิดเปิดเนี่ยปิดตรงนี้ไปไม่เอานี่ราคาอะไรเนี่ยสูงต่ำก็มันจะมีบอกหมดแหละตรงเนี้ยมีคงมีข่าวให้เราเปิดได้หมดปริมาณในการซื้อขายนี่เห็นไหมมีหมดเราจะเปิดจะปิดอยู่ตรงนี้โอเคอันนี้ก็คือเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้ในการหาเงินของเรากันในโปรแกรมนี้นั่นเองเนี่ยก็คือเท่านี้